พบมุมมองใหม่กับการเป็นมหาวิทยาลัยของสังคม มอนอ มอนิเตอร์ จะหามุมมองใหม่ๆ ในเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันนะคะในรายการมอนอ มอนิเตอร์ค่ะ วันนี้ดิฉันเกศนารีทัชชีพันธ์ค่ะ ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ มาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ ในหลายๆเรื่องราวค่ะ แต่ที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ดิฉันคิดว่า บุคคลทั่วไปเนี่ยน่าจะสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ผู้ที่นะคะต้องการที่จะหารายได้เสริมค่ะ เราก็นะคะต้องการที่จะยึดเป็นอาชีพหลักก็ยังทำได้เลยนะคะ สถานบ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัย Naresuan ค่ะ จัดโครงการพัฒนาและสร้างผู้ประกอบการนะคะ โดยใช้ความรู้ในสถาบันอุดมศึกษาเป็นฐานค่ะ จัดอบรมการนวดไทยเบื้องต้นเพื่อสุขภาพรุ่นที่2นะคะ โดยค่ะมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อที่จะให้นะคะผู้ที่เป็นประกอบการค่ะ บัณฑิตค่ะ แล้วก็บุคคลทั่วไปค่ะที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้ทักษะแล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลในส่วนตรงนี้นะคะ รวมไปถึงค่ะรายละเอียดเกี่ยวกับการนวดแผนไทยนะคะ ที่จะสามารถสร้างงานให้กับตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สามารถที่จะต่อยอดอาชีพนะคะ เป็นรายได้ได้อีกด้วยค่ะ โดยนะคะจะมีขึ้นแล้วนะคะในวันที่ 23 นะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ และวันที่ 24 ค่ะเป็นระยะเวลา 2 วันนะคะ และจะมีการอบรมกันค่ะ ที่บริเวณคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัย Naresuan ค่ะ ทั้งนี้นะคะในหลักสูตรนะคะก็จะมีในเรื่องการอบรมตั้งแต่ค่ะฤาษีดัดตนนะคะ 41 ท่านวดตนเองค่ะ แล้วก็การนวดเท้าเพื่อสุขภาพค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็น 3 หัวข้อที่น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะค่ะในเรื่องเกี่ยวกับการนวดด้วยตนเองนะคะ ถึง 41 ท่าเลยทีเดียวค่ะทั้งนี้เองค่ะก็เรียกได้ว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะเก็บเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการผ่อนคลาย แล้วก็บรรเทาตัวเองนะคะ ก็ในวันที่ 23 และ 24 สิงหาคมนะคะ ก็เข้ารับการอบรมกันได้ค่ะนะคะ ตั้งแต่เวลาค่ะ 8 นาฬิกานะคะ ถึง 16 นาฬิกาค่ะ สามารถนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะได้ที่ค่ะ 05596 8634 ในวันและเวลาราชการนะคะ ค่ะ ก็โอกาสมาถึงแล้วนะคะ ในส่วนของการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพนะคะ ก็เรียกได้ว่าการนวดไทยเนี่ยในปัจจุบันนะคะ ก็สร้างรายได้ให้กับใครหลายๆคนมากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ต้องเรียกได้ว่าเหมาะอย่างยิ่งค่ะสำหรับผู้ประกอบการรวมถึงนะคะ ผู้ที่อยากจะเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะมาเข้ารับการอบรมกันได้ค่ะ นะคะ ก็จะมีกันขึ้นแล้วค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถที่จะโทรศัพท์ไปได้ค่ะ ตามหมายเลขที่ดิฉันได้กล่าวไปนะคะ แล้วก็ดิฉันขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ 05596 ค่ะ 8634 ในวันและเวลาราชการค่ะ นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะจะมีการจัดนะคะ กิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนครั้งที่1ขึ้นค่ะในวันที่24สิงหาคมนะคะในมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานี่เองค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ24ปีวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยค่ะและที่สำคัญค่ะก็เป็นการนะคะเฉลิมพระเกียรติค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะโดยจะมีการจัดเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติค่ะตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะทั้งนี้ค่ะระยะทางนะคะเส้นทางเดินวิ่งในมหาวิทยาลัยค่ะก็จะมีตั้งแต่นะคะ 3.5 กิโลเมตรนะคะและ 7.5 กิโลเมตรค่ะท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเข้าร่วมนะคะกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรตินะคะก็สามารถที่จะติดต่อนะคะได้ที่ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ05596ค่ะ2392ในวันและเวลาราชการเช่นเดียวกันนะคะก็เรียกได้ว่าค่ะ กิจกรรมนี้นะคะนอกจากจะได้สุขภาพแล้วนะคะยังจะได้รางวัลอีกด้วยนะคะก็เรียนเชิญกันนะคะมาเจอกันได้เลยนะคะในวันที่24สิงหาคมค่ะหรืออยากจะติดต่อสอบถามนะคะมาที่สภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ดิฉันได้กล่าวไว้นะคะแล้วก็ดิฉันขอเน้นย้ำนะคะอยู่ที่หมายเลขค่ะ05596ค่ะ2392ค่ะในวันและเวลาราชการค่ะ ก็ต้องเรียกได้ว่านะคะ2โครงการเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็กำลังจะถึงแล้วเลยนะคะใน2วันข้างหน้านี้ค่ะท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ดิฉันได้กล่าวไว้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ